โอเคเป่ายิงฉุบรอบนี้มั่นใจว่า Mcat จะเป่ายิงฉุบชนะ
เป่ายิงฉุบ
อ่ะ
ที่อาทิตย์หน้าขอแข่งเป่ายิงฉุบ ขอแข่งเป่ายิงฉุบ
จริง
เป่ายิงฉุบตบหน้า อ่ะเหมือนเดิมเป่ายิงฉุบตบหน้า
ไม่แต่เราจะไม่ตบเองให้โอเป็นคนตบ
พี่โอ
ให้ผู้เล่นทั้งสองทีมแข่งกันทานขนมกับน้ำที่อยู่ตรงหน้าค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าทานขนมโดยห้ามใช้มือแต่น้ำสามารถใช้มือได้
เหมือนมันเมตตาเนาะให้เราใช้มือจับน้ำมันลองให้มันไม่ใช้ดิ
สมมติว่าถ้าพี่ไม่ได้ใช้มือใช่ปะไม่ใช่น้ำก็เหมือนหมากินน้ำ ถ้าปากแพ้ต้องทำอะไร
เดี๋ยวให้พี่หนูแดงเต้นค่ะ
มึงทำก่อน
โต๊ะบนโต๊ะ
ใช่แล้วก็แบบเออาเอ เออาบนโต๊ะ
ช่วยสงสารหลัง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแกงสุดป่วนดวลเกมสุดฮา วันนี้เรามีเกมอะไรคะ
เนต่อ อุ้ยมาถึงเปิดเกมเลย
เปิดเกมเลย
มองรู้เลยว่ารีบกลับบ้านรู้เลยอ่ะโอเคงั้นเกมที่หนึ่งคือเกมอะไรคะลูก
เกมเป่าไพ่ขั้นเทพค่ะ
อ่า
ให้ผู้เล่นทั้งสองทีมยืนยืนสลับกันค่ะ
อืม
และผู้เล่นจะต้องเป่าไพ่ที่อยู่บนแก้วให้เหลือแค่ใบเดียว ทีมไหนที่ทำไพ่ตกลงจากขวดทั้งหมดเป็น แผ่นสุดท้ายถือว่าเป็นฝ่ายแพ้
บะ อ่ะ
อ่
ค่ะ
อ่ะก็คือสลับกันเป่าใครเป่าใบสุดท้ายร่วงก็คือซวย
า
อ่าก็คือแพ้ถ้าเราเจอใบสุดท้ายแพ้เลย
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าใบสุดท้ายเหลือล่ะคะ
ก็นั้นก็คือแพ้
ก็คือแพ้ไป
อ่
เลย
เลย
า
อ่ะถ้าเข้าใจแล้วส่งของขวัญและมาช่วยกันยก
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเป่าผิดแบบเป่าไปกองทั้งกองหล่นหมดเลยก็
ก็แพ้
สำหรับวันนี้เราจะมีงาน change นิดหน่อย่
ใช มีการสลับตัวผู้เล่น
ใช่สำหรับตัวผู้เล่น
กลัวกลัวแบบ กลัวรู้ว่าหนูแรงผมจิปปี้จะชนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ยเอ็นแคปพี่เพจส่งเลยเหรอ
โอ้ยคุณพี่
ส่งตัวเองเก่งมั่นใจก็ส่งตัวเอง
ไม่เคยจะมั่นใจอะไรเท่านี้มาก่อน
มั่นใจ อันดับหนึ่งคือหนูแดงขึ้นหนึ่ง
เอาล่าสุดเรียกคุณหนูแดงแล้ว
อ๋อ น้องน้องเรียกตามชื่อในแอร์
อ๋อ
อ๋อ
สามสัปดาห์ ไม่เกิดพรุ่งนี้
ไม่เกิดพรุ่งนี้
เป็นมึง
พรุ่งนี้คือเท้าเท้าเอว
งานเลยใช่
อ่ะต้องยืนสลับกันถูกปะ
อ่ะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็สลับอยู่ก็ไม่สลับ
อ่ะสลับกัน
ใช่
อ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเป่ายิงฉุบกูอ่ะให้ทายว่าครั้งเนี้ย
โอเคโอเค
อะไรสลับอะไร
เอาก็สลับแล้ว
ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้ไม่โก
เห็นล่างเห็นล่างมรณะเลยอ่ะ
วันนี้เถียงจริงอะก็สลับแล้วพอกัน
ปกติอะเข้าใจปะเราไม่ถูกทีมกันไง อ่ะโอเคเป่ายิงฉุบรอบนี้มั่นใจว่า
อ่ะอ่ะ
Mcat จะเป่ายิงฉุบชนะ
เอาเลย
มา เป่ายิงฉุบ อาทิตย์หน้าขอขอแข่งเป่ายิงฉุบเลยป่ะขอแข่งเป่ายิงฉุบไปเรื่อยๆแบบร้อยตา
เกมก็คือใครเป่าไปเป่า
ไปไปเป่าอ่ะ
เกมก็คือใครเป่าเป่าไส้ ใครสุดท้ายร่วงแพ้
อ่ะถูกต้อง
อ่าโอเค
เริ่มเลยนะเริ่มเลย
Apa apa ya? Begini guys, kartu sampai uh, kartu yang terakhir ya akan
โหยากอยู่นะแม่
อะไรมันแรงน้อยอย่างนี้แหละ
เออ
เฮ้ยมึงจะลงทีละใบไม่ได้
น้ำลายกระชอก
ก็คือห้าสิบ
พี่
โอ้ยไม่ไป
ทั้งกองทั้งกอง
พี่
เอาแล้ว
เป็นไรชนะเลย
พี่สองก็เอาใหม่
ไม่
แต่อย่างนั้นทีมที่ชนะคือ
เอ็มไล
อ่ะ
เครียดเลย
อ่ะใครเริ่มก่อนคะรอบนี้
ไปจบ
ไปจบเหมือนเดิม
อ่ะเชิญค่ะ
ก็ใหญ่จริง
หมายถึงว่า
ไม่ตอนแรกตอนแรก ตัวเอง
เออโอเคได้
จู่
บอกแล้ว
อาทิตย์หน้าขอแข่งเป่ายิงฉุบ ขอแข่งเป่ายิงฉุบ
จริงไปฉุบขา
ไป ไปยิงฉุบตบหน้า อ่ะเหมือนเดิมเหรอ
เอาเกมนี้มาเล่นอีเป่ายิงฉุบแล้วก็
อาขา
บอกได้
ไม่เป่ายิงฉุบตบหน้า
ลูกก็ไม่แต่เราจะไม่ตบเองให้โอเป็นคนตบ
อ่ะไปรอบนี้จะเริ่มที่พี่ทบพี่ทบชนะ
อ่าโอเค
ดูพี่โท
มันเป่าแล้วมันเหลือใบเดียวบอกเลย
ผู้เชี่ยวชาญ
โอ้โห
จอ
เป่าเหลือไว้กับพี่บ้างนะลูกเหลือไว้พี่บ้างนะ
อ๋อ
มึงอันเนี้ย
เออ
เอาร้อยเหลือใบเดียว เหลือใบเดียวเราชนะเลยนะ
เป่าแบบไป
ขอแบบใบเดียวเลยค่ะ
เหลือใบเดียวเราชนะเลยนะ
เอาแบบไปสุดท้ายปิ่นๆเลย
เอาแต่ลงอยู่นะ
ไม่เอาน้ำไม่เอาน้
หมายถึงว่าเป่าพี่เธอมันเกินไปแล้วนะเว้ย
เอาล่ะเอาล่ะ
จริงๆเราควรเป่ายิงฉุบให้มันชนะ เก่งมากลูก
แล้วกี่ใบอ่ะ
ไปเดียว
และทีมที่ชนะได้แก่
เอ็มเอ็มแค
ไกด์เอ็มแคท
อะไรวะ
อ่ะแล้วที่ใครยารอบนี้
ไปดูอะไรอ่ะ
อ่ะมาปางเจ๊
อ่ะหนึ่งเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบอุ้ย
สร้างตำนาน
ตำนานตำนานบทใหม่
แล้วชนะตอนอยู่ทีมเอ็มไลท์
สงสัยดวงไม่ค่อยสมพงษ์ อุ้ย
เออมักน้อยไปก่อน
พี่ทาโบมันอยู่ก่อนกูมันเข้าวางบอมกูว่า
โอ๊ยเป่าไปเป่า
พี่ทาโบอยู่ก่อนไม่ชอบเป่าเยอะเว้ย เออเป่าอะไรน้อยๆ
สรุปไม่มีใคร
ควบคุมลมไม่ได้
ควบคุมลมปานไม่ได้เป็นไงล่ะ
คือกะว่าจะเอาครึ่งกอง
เราอะชอบเป่าโยโลกมากไปได้ค่ะ เอาวะ
ถ้าป่าแพ้ต้องทำอะไร
เดี๋ยวให้พี่หนูแดงเต้นค่ะ
มึงทำก่อน
เดี๋ยวให้หนูแดงเต้นในนั้นเลยลาลิสา
ทเวิร์กบนโต๊ะ
ใช่แล้วก็แบบเออาเอเออามาโต๊ะ
ช่วยสงสารหลัง
ไม่ twerk ในกรณีหนูแดง
ไม่ค่ะ
เสียเวลานะเล่นกันต่อไปเลย
เอาได้ของขวัญนะ
อายเขานะ
แล้วนะ
แซ่บมาก
เจ๊สู้ครับเจ๊เบ้สู้ครับ
ไปเร็วๆเจ๊เบ้
หนูไม่เป็น
ทำคู่กันได้
ค่ะเกมต่อไปนะคะชื่อเกมว่าอักษรนำคำตอบค่ะ
อ่า
หยิบขึ้นมาตัวเป็นตัวอักษรอะไรต้องตอบคำตอบในหมวดนั้นยกเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นผลไม้หยิบขึ้นมาได้ออ่างก็เป็นแอปเปิ้ล
อ่า
หมวด ดาราศิลปินหรือ
โคตรยากเลยสัตว์ดารามาก่อนไหม
เอาดาราก่อน
อาดาราก็ได้
ดาราอีกแล้วนะคะดาราเป็นดาราต่างประเทศเราไม่ไหม
ใช่
ต่างประเทศที่เกาหลีเกาหลีได้หมด
เราเอาจากเสียงเนาะ
โอเคให้แบบสะกดด้วยตัวนั้น
พี่โกงเธอด้วย
ไม่มีโกงไม่มีโกงอยู่แล้ว
โอเค
อ่ายิงโชค
เป่ายิงฉุบ
เออ
น้องปานนี่แหละตัวเต็ง
วันนี้มาแรงเริ่มค่ะ
อุ้ยเอาเลยเหรอ
ตัว
ย่อหญิงยายา
กรรมการจับเวลายังคะ
ขอถามไปดิ
ทอทหาร
เยอะ
หนึ่ง
ใช่ค่ะเดิม
สอง หวนด้วย
อ่า
ตะปะตักมาบัง
อ่ะ
โอ้โห
หนึ่ง
ยอมแพ้ค่ะ
สอง สาม
มันเสียงคอไงลูก
เสียงได้เหรอ
เสียงเสียงได้เหรอ
ภาษาอังกฤษไงชื่อภาษาอังกฤษไง
แม่แม่กบใช้แม่ได้เหรอ
ต่างประเทศได้ไหม
ไม่หรอกเออถ้าแบบเวลาเขียนมาเป็นไทยมันก็ไม่มีคนละค่ะอยู่ดีป่ะคุณพี่ถือว่าให้เหรอให้ใช่ปะ
ก็ ทีมเราจะออกเรารีบหากฎเลยนะ ทีมเราจะออกเรารีบหากฎเลยนะมันขึ้นชื่อเรื่องโกงจริง
พอละครั้ง
โอเคตอนนี้ออกปังคุณตัดออก ห้าวิไปแล้วด้วย
โคตรสวยเลยอ่ะ
ไป
เชียร์เลย
หนึ่ง
สอง
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
อ๋อ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่โน
เดวิดก็มา
ออ่าง
หนึ่ง
อ่างเถอะเธอ
แก๊งกระเทยมาเยอะ
โน้ของผ่านดีกว่า
อ่า
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่
ชอนชอน
เออได้
จอนอะไร
ชอนไง
มีหลาย
ชอน
เนี่ยชอนชัย
ชอน
เฮ้ยเฮ้ย
ชอนค่ะ
ไม่พี่แบบยี่เสิร์
ชอนทั้งหนึ่ง
สี่
ชอนยิปซีอ่ะ
อ๋อชอนกิน
เออชอนยิปซี
เฮ้ยเปิด
หนึ่ง สาม
สี่
ใส่เลือกศึกใส่เลือก
เราจะตา
มา พี่สาวน้องสาว
จิมมี่ให้
พอน้องฮูกมึง
มีเด้อเกาหลีอ่ะ
สองบอลสี
สี
ไม่มีอ้าวแพ้แล้ว
ส้มส้ม
เออ
และทีมที่ชนะได้แก่ทีม
เอ็มไลน์
ทีมเอ็มไลฟ์ไลฟ์เอ็มไลฟ์
หนึ่งสองสาม
เออ
กูจะเริ่มก่อน
ตอนนี้รู้ ranking ในการปล่อยฉุบแล้ว
โอ๊ย อ่ะ
อ่ะเริ่มจากพี่เทอร์โบถูกไหมคะ
อ่าโอเค
ดอสดาดอสดาดอสดาปิ๊งปิ๊ง
โอ้ยอันนี้ยังไม่เคยจับเพราะมันยังไม่คลาย
อ๋ออ่า
หนึ่ง
เคยตอบไปแล้ว
อะไรเคยจับแล้วเหอะสอง
สอง
อเดล
ผ่านมาแน่
เอาล่ะ
เฮ้ย ห้องสาม
นั่น
หนึ่ง
ห้องสามเป็นไปกันยาก
ณเดชน์
จริงเรายิ่งกว่าของพี่แค่นี้นะแค่นี้นะมันแบบเฮ้ยไม่ไม่กว่า
ยาย่า
จริง
ห้องสามเป็นไปกันยาก กูเจอด้วยนะเดี๋ยวพี่โกงกูเจอด้วย
กดด้วยตัวนั้น
เอ้ยไงอะเอาเลย
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
เอาอย่าง
สี่
วันนิดาอะไรก็ได้
โอ้นี่ได้ไหมเหรอ
ไม่ได้แล้วป่ะ
นะคะเรามีสิทธิ์ได้แค่ห้าวิ
โอเค
สาธิตเลทใหม่
ไม่ได้นะห้ามโชว์นะคะ
โอ้
หนึ่ง
ก็ฉิงไปเลยสิคะ
สอง
ชัด
สาม
เชิด
สี่ห้าค่ะ
เฉินหลงไง
อ๋อเป็นไงล่ะ
ตบตัก
หนึ่ง
โชว์โชว์มา
โชว์
โชว์ก่อนแล้วนะ
สาม
ขอทหาร
สี่
ขอทหาร
ไม่ใช่
มือ ไทย
ก็นาง
พยัญชนะมีสี่ตัวจับได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคทีมที่ชนะได้แก่ทีม
Mcat
กติกานะคะก็คือเราจะให้ผู้เล่นทั้งสองทีมแข่งกันทานขนมกับน้ำที่อยู่ตรงหน้าค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่าทานขนมโดยห้ามใช้มือแต่น้ำสามารถใช้มือได้ แต่ก่อนที่ว่าจะดื่มน้ำผู้เล่นต้องอ้าปากให้ทีมงานดูก่อนค่ะว่าขนมในปากหมดหรือยัง
สภาพทุเรศแน่นอน
ทีมไหนทานได้หมด
มันทุเรศตั้งแต่เก็บ
ฝ่ายชนะค่ะ
มือไม่ใช่อะไร เหมือนมันเมตตาเนาะให้เราใช้มือจับน้ำมันลองให้มันไม่ใช้ดิ อย่างนี้หรอ
ไม่สมมติว่าถ้าพี่ไม่ได้ใช้มือใช่ปะไม่ใช่นะก็เหมือนหมากินน้ำ
ดีมันไม่เอาเทใส่ด้วยให้เนียนจนหมด
ตื่นเต้นอ่ะ
เราผ่อนคลายผ่อนคลาย
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มค่ะ ไป
โอ้มัน
เดิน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  อย่างนี้ค่ะ
เออ
อ๋อ วางกันมาดีวางกันมาดี สัตว์อะไรเอ่ยที่ใช้ปากกินข้าวคะทุกคน
อืมกินน้ำหาย
แม่กินมาไปเลย
อ๋อเอาไปสองอันค่ะ ลงไปหนึ่งชิ้น
โอ้ สู้สู้สู้ สู้
แดกไงวะเนี่ย
อย่าใช้มือค่ะเราไม่ได้ใช้มือในการกินขนมใดๆทั้งสิ้น
เขายูโรหมดแล้ว ยูโรหมดแล้ว ตั้งใจมากินข้าวฟรีนะ โอ้
อ๋อ
คือนี้
อย่าไปยอมแพ้ค่ะเราไป
มันเหนียวคอมากอ่ะ
เดี๋ยวพอกินน้ำได้นะคะ
ใช้มือจับยังไม่ได้ใช่ปะ
ได้
คนทิ้ง
อืม
อ่ะ
โอ้ชิ้นสุดท้าย
ดูมือแล้วอะไรเนี่ย
ไอ้ที่เมื่อกี้แบบอันนั้นตัดใจ
ไหนบอกว่าเราบอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ไง
เฮ้ยใจสู้
ใจสู้
อืมยังไม่หมดนี่เหลือน้ำด้วย
ใจก็สู้ ใจก็สู้
กินอีกบ้านมันชนะแล้วอะ ไม่ต้องละมั้ง
เออ
อยู่ที่ใจ
เย้
อ่าและทีมที่ชนะได้แก่
เอ็มไล
เย้
ทีมไลฟ์menang guys, M Live menang.
ไหนไม่เห็นเหมือนที่เราตกลง วันนี้พอแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันเจอกันกิจกรรมติดตามพรุ่งนี้ข่าวยังไงปังดูประกาศด้วยตามหมูแดงเอาแค่นี้ไป
พอแล้ว ถูกต้องโอเค
โอเค
สำหรับวันนี้
นี่
แก๊งสุดป่วนดวงแกสุดฮาก็ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่านดูว่าจะทวนชื่อสักหน่อย
สคริปต์เป๊ะบอกแล้วรายการนี้
เจ๋ง
ไปค่ะอาเบสิโอ้ยรออะไรนะ